เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นก็ยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุกบุก ต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีดเทพศาสตรานะครับนะของครูบาอาจารย์เขาเรียกว่าส่วนหนึ่งที่ผมได้ นำเอาออกมาให้ท่านได้รับชมนะครับในวันนี้นะ ที่สำคัญนะครับที่วางไว้นะครับนะตรงนี้นะครับนะผมใช้ดินสอชี้อยู่นะครับก็จะเป็นมีด สลิกาขนาดจิ๋วนะครับนะ สลิกาขนาดจิ๋วแบบ พกพานะครับนะ สะดวกสบายนะครับนะ อยู่ที่ประมาณสองนิ้วนิดๆนะครับนะเป็นมีดเล่มนี้นะ แต่เป็นไซส์อ้วนนิดหนึ่งนะครับนะ ส่วนที่วางไว้นะครับนะด้านนี้ก็จะเป็นปากกานะด้ามงาฝักงานะครับนะแล้วก็เป็นสลิกานะครับนะอยู่ด้านล่างนะ ตรงเป็นผ้าสีแดงนะก็จะเป็นผ้ายันนะครับนะเป็นผ้ายันของหลวงพ่อเดิมนะ ส่วนวันนี้นะครับจะได้นำเอาเกี่ยวกับ มีดเทพสัตรานะครับนะของครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่งอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือเป็นมีดของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลของเรานะ พูดถึงหลวงพ่อลุ่งนะครับก็จะเป็นที่รู้จักกันดีนะครับนะ อ่าก็ถือว่าเป็นคู่บารมีกับหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะ ที่สำคัญนั้นท่านเป็นลูกผู้พี่ผู้น้องกันนะ อ่าเป็นผู้ที่ปฐมฤกษ์ต้องบอกว่าในการทำมีดสร้างมีดก่อนใครๆก่อนหลวงพ่อเดิมอีกนะครับนะทั้งทั้งที่หลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนั้นท่านก็ มีอายุน้อยกว่าหลวงพ่อเดิมนะครับบวชไปทีหลังหลวงพ่อเดิมนะครับแต่เป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่ธรรมนะ อ่าก็จึงคิดสร้างมีดนะครับนะเทพศาสตราขึ้นมาก่อนนะครับนะใครๆนะหลวงพ่อเดิมยังต้องไป ศึกษานะครับนะ จากท่านนะครับนะต้องเรียกว่าเป็นผู้ปฐมฤกษ์นะครับในการสร้างมีดหมอเอางี้กันแล้วกันนะ เอาล่ะนะครับก่อนอื่นผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับนะเข้าสู่การเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ สำหรับวันนี้นะครับก็จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับมานำเสนอนะครับมาเปิดให้ท่านได้รับชมนะ อ่าก็วันนี้นะครับก็จะ ทำเวลานะครับใช้เวลาสักประมาณสิบกว่านาทีนะครับนะ จะนำเอาเป็นมีดเล่มนี้มาให้รับชมนะครับเอาละครับวันนี้ก็จะขออนุญาตหยิบเป็นมีดเล่มนี้นะครับขึ้นมาเลยดีกว่านะ อ่าเป็นเล่มนี้นะครับเป็นเล่มนี้นะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตจะวางดินสอนะครับนะ อ่าเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับนี่นะก็นะ เป็นมีดนะครับนะปากกานะด้ามไม้ฝักไม้นะ อ่าเรียกว่าเป็นมีดที่ หาชมได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะ เป็นมีดในยุคต้นๆของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลของเรานี่แหละนะ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับเฉพาะใบอยู่ที่ สองจุดห้า นะ รวมด้ามฝักก็อยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับนิดๆนะอยู่ที่ ห้า นิ้วนะ เอามาให้ แฟนคลับทุกๆท่านนะครับได้รับชมนะ นี่นะครับก็พยายามจะ เอ่อเอามานะครับนะซูมให้ท่านได้เห็นรายละเอียดต่างๆนะ มีทุกเล่มนะครับก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการคัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองนะ มาจากประสบการณ์ตรงผมว่าเป็นอย่างดีแล้วครับนะครับนะ ส่วนท่านจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะ ก็อยู่ที่สุดแท้แต่นะครับนะ พอมีทุกเล่มนะผมเองก็ไม่ได้มาบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ ต้องการเอามาให้ท่านผู้ชมได้ค่อยๆศึกษานะครับค่อยๆดูนะ เมื่อดูแล้วนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็ โทรเข้ามาได้เลยนะครับนะ ในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามและเป็นคำตอบฟังดูผิวเผินเหมือนดูว่าจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะ อ่าก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามานะครับนะก็คือต้องการเพียงคำตอบเดียวจริงๆนะ อ่าก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องท่านหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะ ถ้าหากไปตอบคำอื่นก็จะไปเป็นปัญหาจะไปเป็นประเด็นนะครับนะ อ่าก็ขออนุญาตเอาไว้จริงๆนะครับบางท่านไปตอบนะสมัยก่อนผมก็เคยตอบนะ อ่าพอตอบไปแล้วก็บางท่านก็ไม่มาพูดมาคุยกันเลยนะครับนะพาโกรธกันไปเลยว่ากันง่ายๆนะ อ่าตอบดีก็ดีนะครับตอบไม่ดีก็พังไปเลยนะประมาณนี้นะ อันนี้ก็ต้องขออนุญาตเอาไว้นะครับนะก็คือเรียนสำหรับท่านใหม่ๆนะบางท่านก็ ยังมีถามเข้ามาเรื่อยๆนะครับนะ อ่าพอมีคนใหม่เข้ามาเยอะนะครับนะ อ่าก็ถามเข้ามาต่อเนื่องนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะก็คือผมก็พยายามจะ บอกนะครับนะตอกย้ำใน YouTube นะครับนะในคลิปทุกคลิปนั่นแหละนะ อ่าเป็นอันว่านะครับก็ จะไม่ไปละเมิดนะครับจะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์นะ มีดของท่านอื่นว่ากันง่ายนะครับนะเซียนนะ อย่างมืออาชีพนั้นเขาจะไม่ไป วิพากษ์วิจารณ์นะครับนะเขาจะไม่ไปเสียมารยาทนะครับในการที่จะไปตอบปัญหาเรื่องพวกนี้นะ เออนะครับนะ ก็ถ้าเป็นมีดผมเองนะครับอยู่ในจอนะหน้าจอทั้งหมดนี่ก็ด้วยความยินดีนะ เพราะมันเป็นสมบัติของผมนะครับนะ อ่าก็จะบอกท่านได้ทุกๆคำถามนั่นแหละนะแต่ถ้าเป็นของท่านอื่นนะครับต้องขออนุญาตจริงๆนะจะไม่ไป ละเมิดนะครับจะไม่ไปเสียมารยาทในการที่จะไปตอบนะถึงแม้ว่าจะท่านบอกว่าเป็นของท่านเองก็ตามนะ แต่มันก็ยังมีที่มาอยู่นะ อันนี้ก็เรียนทุกท่านเอาไว้เอาละครับวันนี้นะครับก่อนจะไปดูในส่วนของภายในมีดเล่มนี้นะ ก็มาไล่ในส่วนของภายนอกนะครับนะมาดูในส่วนของภายนอกก่อนนะ หลักการในการดูนะครับก็มีสามหลักใหญ่ๆนะ ในมีดหนึ่งเล่มนะครับนะก็คือหนึ่งก็คือต้องมาพิจารณานะครับมาดูในเรื่องของความเก่านะ สองก็คือมา วิเคราะห์นะครับพินิจพิจารณาในถึงความเป็นธรรมชาตินะครับสามนะก็ไป ดูในเรื่องของความเป็นจริงนะ ที่สำคัญในมีดหนึ่งเล่มจะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนี่แหละนะครับนะที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะ และสองครับก็จะเป็นในส่วนของด้ามนี่นะครับนะที่ท่านเห็นอยู่นะ อ่าส่วนที่สามนั้นก็จะเป็นในส่วนของใบนะครับนะ อ่าพูดถึงใบเราก็มาดูกันสักนิดนึงนะครับมาดูกันสักนิดหนึ่งนี่นะ อ่าเป็นใบสีขาวนะครับนะแต่ก็เต็มไปด้วยคราบไคลเต็มไปด้วยสนิมนะครับนะ อ่าที่สำคัญนั้นถ้ามีดหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองสีนวลส่วนใหญ่นะครับนะจะถูกฝังตะกรุดเอาไว้บนสันมีดนะ ตะกรุดที่มาฝังอยู่ก็เริ่มตั้งแต่ตะกรุดโทนนะครับนะไปถึง สามนะสามดอกนะครับไปถึงห้าดอกนะครับเจ็ดดอกเก้าดอกประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ บางท่านก็ถามว่าที่ไม่มีตะกรุดมีไหมนะครับมีครับมีนะครับนะแต่ส่วนใหญ่พูดถึงส่วนใหญ่นะครับนะถ้าเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนั้น ต้องเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของท่านเลยนะ ไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็ไม่มีใครเหมือนว่ากันง่ายนะ ส่วนใหญ่ก็ลูกศิษย์ลูกหาสร้างนะครับก็จะไม่ไปทับลายกันว่ากันง่ายนะ อ่าก็คืออย่างนี้นะครับนะก็ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับประมาณนี้เลยนะ อ่านะครับนะ นี่นะครับสันมีดจะหนามากนะครับสันมีดจะหนามากนะ อ่าแล้วก็ตะกรุดโทนเนี่ยนะครับนะเรียกว่าดอกเบลเลอร์เลยนะครับนะใหญ่มากนะครับนะ นี่ครับเป็นนะเหล็กชั้นดีนะครับเป็นเหล็กชั้นดีนะครับไม่ใช่สเตนเลสนะครับแต่ว่าเป็นเหล็ก อ่าสีขาวนะ อ่านะครับสันมีดจะหนาตั้งแต่โคนของมีดนะครับจนจรดปลายเลยนะนี่นะครับนะนี่แหละคือเป็นสัญลักษณ์มีดหลวงพ่อลุ่งอย่างแท้จริงนะ อ่านะครับนะก็ อ่านี่ซูมนะครับซูมให้ท่านได้เห็นนะครับในเรื่องของคราบไคลต่างๆที่ฝังอยู่ใน อ่าใบมีดเล่มนี้นะครับนะ อ่านะลายเป็นเขาเรียกว่าเป็น เปลวเพลิงนะครับนะเป็นลายเปลวเพลิงแล้วก็ ตอกรอบๆนะครับก็คือ อ่าร่องเลือดนะครับนะร่องเลือดนี่นะครับนะก็มาลักษณะอย่างนี้นะ อ่านี่ครับก็พยายามจะซูมให้ท่านเห็นจุดสำคัญสำคัญนะครับอย่างเช่น อ่าส่วนของกันนะครับนะนี่นะ อ่ากันมีดนี่ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับนะที่เรียกว่าสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารต่างๆเช่นเกศาของหลวงพ่อดูจะเป็นแผ่นตะกรุดนะ ผงต่างๆนะครับจะถูกบรรจุนะครับนะ เอาไว้นะครับจะถูกบรรจุเอาไว้นะครับนะมีเล่มนี้ไม่ใช่ตะกรุดโทนนะครับนะขออนุญาตนะครับขออภัยเมื่อสักครู่นี้นะ เป็นสามกษัตริย์นะครับเป็นสามกษัตริย์นี่นะ อ่านี่นะครับก็จะมีตรงโคนนี่นะก็จะเป็น นาคนะครับเป็นนาคเป็นเงินเป็นทองนี่นะ อ่าเป็นมีดสามกษัตริย์นะครับนะนี่ตรง ถูกฝังไว้ตรงนี่ริมโคนเลยนะครับนะนี่ก็ ฝากเอาไว้นะครับแต่ก็เป็น ดูผิวเผินนะครับมองเหมือนว่าจะเป็นตะกรุดโทนนะ อ่านะครับนะถือว่ามีมนต์เสน่ห์นะครับนะมีความเข้มขลังมากๆเลยทีเดียวนะเมื่อสักครู่นี้เราดูในส่วนของภายนอกไปนะครับนะของฝักนะแต่เมื่อ ชักใบออกมานะครับก็อยากให้ท่านดูในส่วนของภายในของฝักบ้างนะครับนะเมื่อสักครู่นี้ท่านเห็นว่าข้างนอกก็ดูว่าเก่าอยู่แต่ข้างในนั้นคือเก่ายิ่งกว่านะครับนะนี่พยายามจะซูมให้ท่านได้เห็นนะ ให้ท่านได้เห็นทุกซอกทุกมุมนะครับทุกจุดว่ากันง่ายนะครับเราจะไม่มีอะไรที่ต้องมาปิดบังกันนะ อยากให้ทุกท่านนี่ก็คือได้สัมผัสนะครับได้เห็นนะ ความงดงามนะครับน้ำมนต์เสน่ห์ของมีดเล่มนี้นะ อ่านะครับนะ อ่าก็ถือว่านะครับนะไม้นะครับไม้ที่มาทำนะครับนะด้ามจะเป็นไม้คูนนะ อาจจะเป็นไม้คูนพูดถึงไม้คูนเนี่ยก็เป็นไม้ที่มีทนสิทธิ์นะครับอยู่ในตัวนะ อ่าก็ต้นคูนนี่ก็ใช้ตั้งแต่รากนะครับนะ ไปยันยอดเลยนะครับนะเป็นไม้ทนสิทธิ์นะครับเป็นไม้ที่คนในยุคโบราณโบราณก็คือไม่ใช่ในยุคโบราณนะครับนะ จนถึงปัจจุบันก็ยังนิยมใช้กันนะครับจะมา พรมน้ำมนต์ขับไล่ภูตผีปีศาจอะไรต่างๆพวกนี้นะ ใบมะยมใบต้นคูนนะครับนะใบนาดอะไรต่างๆนะครับนะประเภทนี้เขาเรียกว่าเป็นใบที่มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะ แค่ผีเห็นนี่ผีก็เพ่นแล้วครับนะกลัวแล้วนะ อ่านะครับนะเพราะไม้คูนเป็นไม้ที่ นิยมใช้กันนะครับตั้งแต่ในยุคโบราณโบราณของเรานะ อ่าเป็นไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะครับนะ อ่ายอดก็ใช้ได้ดอกก็ใช้ได้รากก็ใช้ได้นะครับนะสรุปต้นคูนทั้งต้นเลยนะครับนะ อ่าใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะ นี่เอามาให้ท่านได้ชมให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ดูนะครับนะจะจะนะครับเรียกว่าจะจะนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ สิบสาม กับ สามสิบเก้า วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมจะเป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่านเห็นว่า ในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปนะ ก็เยอะพอสมควรนะครับนะถ้ามาถึงเวลานี้ก็พันกว่า อี พี นะ อ่าก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยค่อยๆไล่ดูนะครับนะ อ่าตั้งแต่หนึ่งมาถึงจนปัจจุบันนะครับนะ อ่าเมื่อท่านชมแล้วหากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ อ่าหรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหน หรือว่าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้เพียงคนเดียวนะครับติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ อ่าก็ให้ท่านโทรเข้าไปได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก อ่าเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ